คือวันนี้ก็สนุกมากค่ะ มีหลายอย่างที่ได้เรียนแบบพวกแบบงานช่างอะไรแบบเนี้ยค่ะ วิศวะวิศวกรรม แบบวิสิ่งที่เอาไปแบบสามารถปรับใช้เป็นวิชาชีพได้ค่ะเอาเรื่องภาษาอังกฤษอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ปฏิบัติการห้องฝึกปฏิบัติการนะครับ เกี่ยวกับการควบคุมจราจรทางอากาศ น้องๆเคยได้ยินคำนี้ไหมควบคุมจราจรทางอากาศ เคยอ่าถ้าภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า air traffic control บ้างของเครื่องบินครับเขาจะมีระบบที่เรียกว่า pressurize ก็คือปรับความดันอากาศที่อยู่ในห้องโดยสารแล้วก็ห้องนักบินให้เสมือนอยู่กับ
เป็นสนามบินนะครับ ก็คือเป็นการจำลองการควบคุม เครื่องบินนะครับที่อยู่ในรัศมีประมาณ สิบ กิโลเมตร จากสนามบินนะครับแล้วก็เครื่องบินที่อยู่ในสนามบินของเรานะครับโดยที่ห้องนี้จะเป็นการจำลองการปฏิบัติงานเหมือนกับที่เราอยู่บนหอบังคับการบินจริง ๆ เลยนะครับ ไม่ต้องกลัว โอเค
Bangkok Tower continue approach runway two one right report over final approach flight เห็นไหมลำที่ลำนู้นนู้นอ่ะไกลๆหน่อยเออพี่บอกว่าให้เขาอ่ะบินเข้ามาก่อน ให้เขามาเรียกพี่อีกทีตรงแถวนี้
ตอนที่เราอยู่ข้างบนตรงนั้นน่ะเรา control ด้วยสายตาถูกไหมเราเห็นเครื่องบินตลอดถูกปะ อ่าแต่พอ นอกเรื่องนอกเรื่องนอกเรื่อง
อันนี้ active stick ป่ะ อันนี้ active มี passive
ฟังรู้เรื่องไหมลูก
เดี๋ยวพูดช้าๆให้นะพูดช้าๆให้
อันนี้เป็นจำได้ไหมที่พี่บอกว่าเป็น phase ก็คือ
อยู่เนาะก็จะ เป็นตัวอาจารย์เองนะ อาจารย์ได้ผ่านการเรียนนักบินมาแล้ว หนึ่ง ปีเนาะก็จะไปฝึกการบินอยู่ที่หัวหิน ที่ที่เนี่ยมีศูนย์ที่กรุงเทพคือที่พวกเรามาเยี่ยมชมเนาะแล้วก็ถ้าพวกเราอยากไปเที่ยวที่หัวหินก็กระซิบบอกคุณครูนะว่า flight ที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตก็คือการบินเดี่ยวครั้งแรก ก็คือครูจะไม่ไปด้วยเห็นไหมอาจารย์นั่งอยู่คนเดียวเนี่ยทางซ้าย เราก็จะไปด้วยตัวคนเดียว แล้วก็ใช้ความรู้ทั้งหมดที่เขาสอนเรามาในเวลาประมาณสักสิบครั้ง คือให้เราอ่ะไปบินกับครูสิบเที่ยว เที่ยวที่สิบเอ็ดอ่ะคุณต้องไปคนเดียว ลงทุนไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทเนาะเพื่อลงทุนสร้างตึกที่เราไปเที่ยวตอนเช้าเนาะนั้นหลักสูตรของเราก็คือมุ่งเน้นให้ปฏิบัติเป็นหลัก แล้วก็จบแล้วต่อได้เลยนะครับ ไม่ได้เน้นเพื่อให้ไปศึกษาต่อ หรือถ้าเราอยากบอกว่าความรู้ไม่พอหนูอยากเรียนต่อได้ไหมมีครับที่นี่มีพร้อมหลายหลักสูตรให้พวกเราเลือกเนาะนี่ก็เป็นภาพที่รุ่นพี่พวกเราเนาะที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรเตรียมวิศวะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มพวกเราเป็นสองกลุ่ม
ปฏิบัติการฝึกงานโรงงานและความปลอดภัยเบื้องต้นทางวิศวกรรม หมายความว่าห้องนี้จะต้องทำงานเกี่ยวกับโรงงานฝึกงานเจียได้ ฝั่งนี้จะเป็นกระดาษทราย ฝั่งนี้จะเป็นหินเนาะก็ใช้แล้วแต่ลักษณะงาน แต่ว่าวันนี้เราจะทำอะไร เครื่องนี้อ่าทุกคนมองที่เครื่องนี้นะครับปืนแล้วก็ buckling bar ไม่งั้นหัวที่เรา forming มามันจะเบี้ยว มันจะไม่ได้แบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นองศาที่ตรงมาอย่างนี้เนาะเก้าสิบองศาอ่าหลังจากนั้นกดไกเบาๆแล้วก็ดันด้านนี้ไป ดันให้แนบตลอดไม่งั้นหัวหมุดมันโผล่มามันจะไม่แนบสนิทอย่างนี้เนาะมันขึ้นไปบนฟ้ามันจะสั่นสั่นแรงมาก แล้วมันก็จะคลายตัวตลอดเวลา ถ้าคลายตัวบนฟ้าทำไง นักบินก็ปีนออกไปจากเครื่องบินตอนที่ขับอยู่แล้วก็หมุนถูกไหมมันไม่มีลบ ถ้าเราเก่ง coordinate เราจะใช้เครื่องนี้เก่ง เพราะเราต้องเคลื่อนย้ายเนี่ย x y เนี่ยให้ไปตามลักษณะเนี่ย เห็นไหมสมมุติเราเริ่ม
ใช่สำหรับคนขับ แล้วก็มีห้องนอนด้วยข้างในเครื่องบิน มี autopilot เรากดปุ่มปุ่มเดียว
จากนั้นเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยเลือกเลยว่าชอบเครื่องไหนไปถ่ายรูปกับเครื่องนั้นได้ไปเล่นกับเครื่องนั้นได้นะครับโดยที่มีพี่ๆเนี่ยคอยดูแลอยู่นะครับแต่ดูพี่ๆเขาสิทำงานกันกลางแดดเลยนะครับมันต้องทนได้ด้วยนะฮะใครที่คิดว่าไหวก็มาสมัครเรียนกับพี่ฉุยได้เลย เวลาเราบินที่สูงใช่ไหมแล้วตรงใบพัดอ่ะมันจะมีโอกาสที่ว่าเกิดน้ำแข็งขึ้น มันร้อนหน่อยนะอ่าอ่าอ่านั่นแหละ
ก็พี่ๆก็น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ แบบว่าพาไปดูเครื่องบิน เครื่องบินก็ ร้อนค่ะ ค่ะ แต่ว่าแล้วครูที่สอนก็ใจดีค่ะ แล้วก็น่ารักมากๆด้วย
ครูที่สอนวันนี้น่ารักมากเลยค่ะ ให้ลองทำทุกอย่างเลยค่ะ นอกจากการดูเครื่องเครื่องบินแล้วก็มีการ ทำอะไรซ่อมเหล็กซ่อมเครื่องบินด้วยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเที่ยวที่นี่ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลย แล้วก็ได้คำศัพท์ต่างๆนะคะ จากพี่ๆพี่ๆเองก็ friendly มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกใช่ไหมครับที่ที่พาได้พานักเรียนมาวันนี้ก็คือว่ารู้สึกดีใจเพราะว่าเราได้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เห็นในสิ่งที่อาจจะเป็นบางบางบางอย่างคือมันคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะฮะ เด็กนักเรียนก็คือไม่เคยรู้จักแต่ทีนี้พอได้มาปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าโอเคมันเหมือนกับเป็นการเปิดโลกให้เด็กนักเรียนได้เห็นว่าเออมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็ มันมีอะไรที่มันน่าสนใจอีกมากมากขึ้นแล้วก็หวังว่าวันนี้จะเป็นการสร้าง inspiration ให้กับเด็กๆได้ได้มาศึกษาต่อที่นี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็วันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ครับขอบคุณครับ